ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คลิปนี้น่าเอ็นดู เอ็นดู ตูนบอดี้สแลมจับกีตาร์แต่งเพลง กินข้าวหมดชาม ให้น้องทะเล มีโมเมนต์น่ารักน่ารักจากการเลี้ยงลูก มาให้แฟนๆได้ชมอยู่ตลอดสำหรับตูนอาทิวรา หรือตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน ล่าสุดในอินสตาแกรมรัชวินวงศ์ก้อยโพสต์คลิปวิดีโอที่ตูนจับกีตาร์ร้องเพลง กินข้าวหมดชาม ที่แต่งออกมาสดๆ ให้น้องทะเลลูกชายวัย 6 เดือนฟัง โดยก้อยได้เขียนข้อความไว้ด้วยว่า เพลงกินข้าวหมดชาม โดยพ่อตูนแต่งสดๆ เนื่องในวันที่ลูกทานข้าวหมดเกลี้ยงชาม โดยไม่ร้อง งอแง ใดๆ แม่ปลื้มใจที่สุด ขอให้ทะเลกินข้าวที่แม่ตั้งใจทำให้ ป้อนหายป้อนหายแบบนี้ทุกวันนะครับ แฮชแท็กแสดงว่าแม่ทำอร่อย 555 เชิญรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ